ของนักเรียนอยากฟังตลอดนะคะ แต่ก็ติดงาน ขับรถมาคนเดียวก็เหนื่อยนะคะกลัวมาไม่ถูก นะคะ ครูรู้ว่านักเรียนสารภาพบาป ครูอาจจะโดนหนักกว่าครูคนอื่นก็ได้ เพราะครู ดุ สอนภาษาไทย นะคะ สอนเฉพาะป สี่ ส่งไปให้คุณครูสมบัติป ห้า ป หกนะคะ บางทีนักเรียนจบไปอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ ก็เสียใจนะคะ ครูอยากให้นักเรียนอ่านหนังสือออกครูอาจจะแปลงร่างบ้างนะคะ ถ้าครูไม่ดุนักเรียนก็อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ ไม่ตั้งใจเรียนไม่สนใจ แต่ถ้านักเรียนจะโกรธครูครูก็ไม่ว่านะคะแต่ขอให้นักเรียนอ่านหนังสือออก ดุจริงๆครูเบญจวรรณ แต่เห็นมาเล่นที่สนามจบออกไปแล้ว รุ่นพี่ก็คิดถึงครูนะคะ คิดถึงมากเห็น มาหาตลอด ไม่โกรธนักเรียนเลยที่นักเรียนจะว่า เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็มีผู้ปกครองมาว่าครูนะคะ ว่าครูดุนักเรียนไม่อยากมาโรงเรียน อ้างว่าครูเบญจวรรณเนี่ยสอนภาษาไทยดุ นะคะ ก็นึกเสียใจเหมือนกันแหละอยากจะไปสอน วิชาการงานนะคะแต่ถ้ามีครูที่เหมาะสม สามารถสอนภาษาไทยได้นะคะครูก็อยากกลับไปสอนเอกของครู คือการงานนะคะรักมาก แต่ก็ต้องสอนนักเรียนก่อนนะคะ ถ้าจะทิ้งไป แต่ถ้าเห็นที่ โรงเรียนมีครูมาสอนนักเรียนที่เหมาะสมครูก็จะไปนะคะไปสอนวิชาอื่นนักเรียนไม่ต้องกลัวหรอก ครูจะเจอครูเบญจวรรณสอนภาษาไทยนะ นะคะ จะว่าครู ดูนักเรียนตีนักเรียนจะนินทาอะไรครูก็ไม่ว่านะคะยินดีนะคะ แต่ ขอให้นักเรียนอ่านหนังสือออกเป็นพอสำหรับครู นะคะ ถูกไหม พอแล้ว
ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที ฉันทำได้
ครับนักเรียนทุกคน ครูสอนวิชา คณิตศาสตร์ เด็กป สี่ ความจริงครู ก็ไม่ได้จบคณิตศาสตร์มานะครับ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ครูไม่ชอบเรียนมากที่สุด ครูเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วครูอยากจะนอน ครูไม่อยากเรียน นักเรียนหลายๆคนก็อาจจะเบื่อวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ทุกทีที่ครูสอน ถ้านักเรียนดื้อ ครูก็ตีนะครับ เธอไม่ฟังไม่ทำการบ้าน ครูก็ตีเลย ทุกครั้ง ที่ตี ครูก็นึกสงสารแล้วก็อดใจหายไม่ได้นะ ว่า ตัวเอง ตีแรงเกินไปหรือเปล่า บางครั้ง ครั้งหนึ่ง ตีแรงเกินไป นะครับ นักเรียนก็ร้อง ก็เจ็บนะครับ ครูเองก็เคยเป็นเด็กเหมือนกันนะครับ ครูอยากให้พวกเธอ ตั้งใจเรียน นะครับ หวังแค่อย่างเดียวว่าให้นักเรียนเข้าใจ นะครับ วิชาที่เธอเรียนเป็นวิชาที่ น่าเบื่อ ครูอยากให้เธอตั้งใจเรียนเข้าใจ ครู ต้องทุ่มเท ต้องอธิบาย ต้องพูดเสียงดัง เธอเห็นครู กินยาแก้ไอ เธอเห็น ครูปวดหัว เพราะว่าต้อง พูดเสียงดัง ให้เธอ ได้เรียนรู้ได้เข้าใจ นะครับ ครูอยากให้เธอ เข้าใจแล้วก็เรียนวิชานี้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ อยากให้รู้ว่า ครูไม่ได้มีเจตนา ที่จะทำให้เธอ ต้องโดนตีนะครับครูไม่ชอบ การ ไม่ชอบความรุนแรงไม่ชอบการทำร้ายนะครับ แต่ที่ทำไปนะครับก็เพราะรักนะครับ ถึงได้ทำนะครับ ก็ สุดท้ายก็อยากฝากนะครับให้นักเรียนทุกคน เป็นนักเรียนที่ดีนะครับตั้งใจฟังคำสั่งสอนของครู แล้วก็พ่อแม่นะครับ ครับโอเค
ภาษาที่ภูมิใจเช่นกันเสมอ ใช่คนที่สอนให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆแค่นั้นเหรอ แต่วันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้
พวกเรา
กับความฝันที่จะเป็นครู
ฝึกซ้อมนะครับ กว่าจะมาเป็นครูได้
ฉันก็พบคำตอบของคำถาม
คือเรือจ้างจริงๆ ในขณะนี้เรากำลังอยู่ในเรือจ้าง จวนเจียนจะถึงฝั่งแล้วใช่ไหม จึงทำอะไรกับเรือจ้างเราได้ คำสารภาพผิด ขอให้มันเป็นเพียงแค่ความคิด ซึ่งไม่มีใครห้ามมันได้ แต่อย่าให้มันหลุดออกมาทางปาก ทางกาย นั่นมันจะไม่เท่ากับ เรือวิชาที่เรือจ้าง ครูซึ่งผู้กำลังพายเรือส่งเราเข้าฝั่ง เอาความรู้เอาวิชา ที่ท่านให้มาย้อนทำลายท่านแทน หรือเราจะเรียน เราจะรู้ได้ด้วยตัวของตัวเอง ตรงนั้นต้องการแค่สามัญสำนึก ไม่ต้องการน้ำตา ให้พวกเราระลึกให้ได้ว่า ไม่มีเหตุไม่มีผล ที่เราจะรู้สึกนึกคิดเป็นลบกับผู้ให้ความรู้กับเราได้ ถึงจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบใจ หรืออย่างเราคิดว่าเราสามารถที่จะเก่งกล้าสามารถ เราเรียนเขียนอ่านได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งอาภาอาศัยผู้อื่น ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ไม่ต้องมาโรงเรียนสิแต่คนที่ไม่มีเรือจ้าง มันเหมือนคนที่มันว่ายน้ำไปเอง ส่วนมากมันจะไปไม่รอดหรอก ยิ่งถ้าคนที่มาทำร้ายเรือจ้างที่ตัวเองอาศัยไปเอง มันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน ผิดและยอมรับผิด เป็นวินัยอันประเสริฐในวินัยของพระอริยเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ถ้าทำซ้ำ เขาไม่เรียกว่าผิดนะ เขาเรียกว่าชั่ว หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ยังจะเป็นความผิด ความพลาด ความพลั้งอยู่ แต่ถ้าทำสิ่งนั้นอยู่ประจำ อยู่เนืองๆ นั่นไม่ใช่ความผิดพลั้ง ผิดพลาดละ เป็นความชั่ว เป็นนิสัย เป็นสิ่งที่แก้ได้ยาก งั้นขอความสำนึกดีจงมีแก่พวกเรา
ขอให้นักเรียนทุกคน ได้ พนมมือหลับตาแล้วก็นั่งพับเพียบ นะครับ หลับตา
ครูคือใคร ในวันนี้
ใครคือครูครูคือใครในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญา มหา การ ใช่อยู่ที่
พนมมือไว้ทุกคนยืดตัวให้ตรง
เรียกว่า ครูอาจารย์
นะจะพาพวกเธอทุกคนกราบขอขมาคุณครู
ใช่อยู่นานสองนาน ในโรง เรียน ครูคือผู้ ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงครู รู้สร้าง งาน
ถามในใจตัวเองว่าใครอยากจะกราบคุณครูบ้าง ถามใจตัวเอง
ยกระดับ วิญญาณ มนุษย์ ให้สูงสุดกว่า สัตว์ เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสม อุดมการณ์ มีดวงงานเพื่อมวลชน ใช่ตน เอง ครูจึงเป็น นักสร้าง ที่ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ เป็นตัว ของตัวเอ
ครับเอาละนะครับต่อมาจะถามใครอยากจะกราบคุณครูใกล้ๆให้ยกมือขึ้น
ง
ไม่ต้องดูคนอื่นนะครับ
ขอมอบเพลงนี้มา
เอา
บูชา
แต่ให้พวกเรา ที่ยกมือนะครับให้ออกมา กราบคุณครูคนไหนก็ได้ให้เป็นตัวแทน คุณครูคนนั้นอาจจะไม่ได้สอนพวกเธอนะครับ ให้รักคุณครู ให้ออกมา กราบคุณครูใกล้ๆขอโทษ ขออภัย ว่าอาจจะเคย ล่วงเกิน ด้วยเจตนาหรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ กราบลงไปเลยครับแล้วก็เพลงต่อไป ขอขมาพูดด้วยตนเองเลย เคยทำผิดผิดพลาดครั้งผิดอะไร แล้วก็กราบใครอยากจะกอดก็กอดคุณครูได้เลยกราบลงที่ตัก ลองบีบดูที่ฝ่าเท้า คุณครูต้องใช้เท้า เดินมาสอน สังขารก็ร่วงโรย ไม่รู้จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน ไม่รู้จะจากไปเมื่อไหร่ เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆถ้ารักคุณครูจริงๆ อยากกราบก่อนแล้วก็ออกไปให้เพื่อนเขากราบ คนไหนคุณครูคนไหนที่เราอยากจะกราบอยากจะขอโทษไปเลยนะครับ เราคงจะจำได้ว่าเราทำอะไรบ้าง ถ้าไม่อย่างนั้นจะทำให้เราโง่ เรียนไม่รู้เรื่อง เพราะความอคตินะครับ เธออย่าคิดว่าเธอเก่งเธอดีนะ อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวอยู่ในนี้ก่อนเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ เราจะปล่อยนะพร้อมกัน อยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเรากราบอยู่ ถ้าใครอยากจะออกมาส่วนตัวเลยครับมาใกล้ๆคุณครู ไม่ฉะนั้นบาปมันจะติดอยู่ในใจคาใจอยู่ พวกเธอคงจะรู้ดีว่าใครเขียนอะไรมา ด่าตั้งฉายา แช่งชักหักกระดูกอยากให้เขาตายเลยก็มี เบื่อหน่ายครูก็มี ไม่งั้นมันจะติดอยู่ในใจของพวกเธอ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูบทเพลงนี้ พระคุณที่สาม ดูแล้วให้มันเกิดปัญญา ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหมือนท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เป็น ท่านผู้เย็นให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้เรารู้จักเจนท่องแม้ท่องเย็นมิได้อันตราย พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือนจำ ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำในทาง คุณเคยลำบากแต่ว่าเคยยกให้ท่าน ตั้งใจ รักเคารพคุณท่านและท่าน